สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
robocafe และ
และ Kyozaki ทอยครับผม
โอ
อะไรเนี่ย
้
แหม
เฮ้ย
อะไรเหรออะไรเหรอ
ขอแกะหน่อยขอแกะหน่อย ไม่คือ
โอ้โห
ก็ ส่งผลจากนี้แล้วอะไรนะ gokai Memorial
หลังจากรีวิว Gokai Memorial
ไม่เนี่ย มือหนึ่งนี่ยังมือหนึ่งอยู่ อันนี้ไม่ใช่ผมไปแล้วนะครับของเขาละ
อ่า
ใหม่ไม่แกะ
เป็นของเขาไปแล้ว
ทำคลิป
ป้ายจะป้ายคนดู
ไม่แต่ว่า
ป้ายตัวเองเรียบร้อย
ไปคน จะทำรีวิวไปทำรีวิวมาโดนเองไม่แต่จะให้ดูคือนี่
เมมโมรี่โอ้โหย
ในชุดเนี้ย
ในนี้มันมี booklet
แล้วนี่อะไรวะ
ไม่จริงๆมันเป็นแผ่นหนังแต่ว่าไอ้ชุดนี้มันไม่มี
อ๋อแหละ ไม่เป็นไรเราไม่เน้น
เนี่ย
อืม
แล้วคืออ่ะให้พี่เป็นคนเปิดเองดีกว่าเพราะมันใหม่ๆเลย
ตอนนี้หนังสือเนาะ
ใช่พี่เปิดโชว์ไงเด
แต่เราเปิดโชว์เยอะๆไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์ป่ะ
มัน อ๋อไม่แน่ใจ
ไม่แน่เปิดให้ดูแบบแวบๆแล้วกันเดี๋ยวโดนฟ้อง
อ๋อเนี่ยมันสวยอยู่นะเป็นหนังสือสีนะเออแค่นี้พอ
เป็นภาพนักแสดง
พอละอย่าดูเยอะ
แต่ว่าใครอยากดูเยอะก็ไปสั่งซื้อเอาครับที่ Kyozaki ทอยออก
เออใช่ใช่
เฮ้ยโอ้มันเป็นภาพ
เดี๋ยวมีนำเข้าเฮ้ยมีหุ่นเนี่ยเอาดู
ไอ้มีคือ
แล้วเนี่ยมีหุ่น
มี
มีภาพในหุ่นด้วย
เหมือนที่มาที่ไปของว่า หุ่นนี้มาไงมีภาพสเก็ตการ์ตูนคือเราไม่อยากถ่ายขึ้นนะเพราะเดี๋ยวอาจจะแบบแทรกให้ดูเป็นนิดๆหน่อยๆ
อือหือ อ่า
อุ้ยเนี่ยสวยเนาะ
เออสวยสวย
สวยฮะ
นี่มีสติกเกอร์ด้วย
เฮ้ยสติ๊กเกอร์ด้วย
เออให้เราไปบอกว่าไม่รู้สินั่นดิไม่รู้
กระดาษมันอย่างดี
ไม่รู้ดิ
ดิเอ
โอ
ออยากเห็นไม่ซื้อนะครับ
้
Kyozaki ทอย
มีรูปกุญแจ
ไม่มีเออ เฮ้ยมีรูปกุญแจด้วยดูดิ
มีคีโมบายเลต
เหมือนเอาเนื้อเรื่องข้างในออกมา
ใช้ตอนที่เท่าไหร่อะไรยังไงด้วย
น่าจะเป็นของไอ้เนี่ยถ่ายตอนของอันใหม่เนี่ย
นี่อ้วนขึ้นมาเลยเนี่ยนักแสดงใช่ป่ะ
โอ้ยพี่อย่าไปพูดเลยเขา
มีลายเซ็น
ใช่ไหมพี่เอก
พี่โดนแบนแน่
ฮะ
เขามาดูช่องพี่โดนแบนแน่
ใช่
ไม่เนี่ยเหมือนถ่ายใหม่เลยอะเป็น booklet ที่ถ่าย
น่าจะแบบร่างตอนที่แสดงตรงนั้นกับร่างตอนเนี้ย
อืม
ที่มาปัจจุบัน
อืม
ใช่ไหมตัวนักแสดงเองก็ร่าง
ใช่ครับ ที่อันนี้ครบรอบ10 ปีครับ
ปัจจุบัน ครบรอบ 10
มัน
เมื่อ 10ปีใช่
ปีใช่ไหม
โอ้ยสวยเนาะ
ใช้ได้เนี่ยต้องมียังมี
มีสติกเกอร์ด้วย
ต้อง
แฟนโก
ใช่
มี
ไคนะ
เอาให้พี่แกะก่อน อันเนี้ยให้พี่แกะอันนี้ก่อน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอันนี้ใส่
ไปก่อน
เอาคัตเตอร์อยู่บนโต๊ะนะครับ
วางนี้ไปก่อน คัตเตอร์อยู่ไหน
นี่
อยู่บนโต๊ะอ่า
เฮ้ยพี่เดี๋ยวมันหล่นมาเดี๋ยวใส่ให้ครับ เดี๋ยวใส่ให้ก่อน
คัตเตอร์ เราปกติเขาแกะด้านบนด้านล่าง
ด้านบนอันนี้มันด้านบน
มีไม้สั่นเนี้ย
โอ้ยมือไม้สั่น
เขาแกะอย่างเงี้ยมันเพื่ออะไรวะพี่ไม่เคยแกะได้เลย
ไม่ให้ จริงๆ
อ๋อ
อ่ะ
ยับไปเถอะขี้เกียจ
จริงๆยังไงมัน
เออเดี๋ยวมันก็ยับก็มันก็ยับอยู่แล้วเปิดไปเถอะเออ
ต้องเปิดอยู่แล้ว ไม่เพราะตรงนี้มันจะยับไงใช่ป่ะเออแต่อันนั้นคือเขาทำมาให้มันยับไง
เออใช่ เพื่อไม่ให้ตรงกลางยับถูกไหม
แล้วบอกก่อนเลยนะเล่นไม่เป็นนะครับพอนี้มึงแกะมาใหม่เลย
เออเนี่ย
ไม่ได้ลองซ้อมก่อน เนี่ยมัน
เออมันคืออะไร
เป็นร่างมูวี่ใช้ถ่านกระดุมไม่ถ่านกระดุมจะมีให้อยู่แล้วครับ
เฮ้ยมันต้องใส่ถ่านด้วยนี่ อ๋อ
นี่
อืม
ไหนเป็นเรือยังไง
พับเก็บเข้าไปอย่างงี้ครับมา
พี่เอกเล่นเป็นไหม
ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
เอ้ยเป็นเรือเนี่ย
เฮ้ย
น่ารักดี
ไปบิน
เรือ
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ลูฟี่ลูฟี่
นี่อันนี้คือคีย์
นี่ นี่
อ๋
อ๋อนี่คือที่ขั้น่ถ่าน
นี
อ
ดึงอ๋อ
เอาไม่
อ๋อ
นะ
ไม่ไม่ครับเมื่อกี้เขา
อ้าวทำไมเสียง
อ๋อ
ดึงดึง
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่มันเพิ่งดึงขั้นถ่าน
ดึงจากนี้ฮะ
อ๋อ
อ่ะสมมติ
อ๋อมันคือคีย์น้อย
เป็นคีย์ เอ้า เสียบลงไปไม่ลึกมั้ง เอ้า
ต้องครั้งแรกด้วยปะ
เราเสียบไม่ลึกอ่ะมันก็เลยไม่ปิด
มันไม่ตัดเหรอ
เอ้าไม่ได้อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรช่างมัน
แต่มันเป็นเสียงเปิดอ่ะ
ช่างมันมีเสียงอยู่
เดินเดินเดิน
เนี่ยแล้วอ๋อนี่คือเรือใช่ไหมอย่างนี้ไหม
ใช่
เออ
เออเรือต้องเป็นอย่างนี้ใช่ใช่เออเนี่ยเรือ
เออเออเออเรืออย่างนี้เออ <laughs> งง
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
<laughs>
เล่นกับ นะ
มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ option ในตอน
อืม
มันเป็นตอนมูวี่ไง
เป็นตอน
อยากทำหนังแล้วก็ขอขายของหน่อย
อืม
ขอทำของเงินทำงบเอ้ยของงบ
อืม มีอะไรเพิ่มมากิมมิค
ทำของหน่อย
อ๋อตัวนี้มันออกมาตอน movie ที่ครบรอบ10
ใช่
ปีนี่หรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
เนี่ยก็คือมันไอ้นั้นมันบอกว่ายังไง
ก็คือ
ก็คือ
เอาเอาแกน key ออกมา
แกนคีย์แล้วไข
แกนคีย์ออกมา
แล้วก็มีเบอร์หนึ่ง
ครับ
กดเบอร์หนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะกด
อันนี้เอาลงครับ
มันมีเสียงป่ะ
อันนี้เอาแกนคีย์ลง
อ๋อมันเป็นกดให้แกน key เด้งป่ะ
ให้แกนคีย์ลง
เออ
เออ
แล้วไป
อ๋อกดตรงนี้แกนคีย์อ๋อ
เราก็ไปงัดกัน
เออเขี้ยวหักแล้วอ่ะ
อ๋อ
เกือบแล้ว
เอ้ยยังไม่หักพี่ยังไม่หักเพราะว่ามันยังกดได้อยู่ยัง
เกือบแล้ว
อ๋อโอเค
ได้อยู่
เกือบแล้ว
โอเคอ่าเราใส่
เอาแล้ว ปึ๊บ
ข้างๆใส่นอนใส่นอนอ่า
ไม่เสียบตรงนี้อ่ะ ใส่นอนนี้ใช่ปะ
ด้านไหนวะ
อย่างเงี้ย
อีกด้านหนึ่งปะ
นี่ไงถูกแล้วเนี่ยใช่ปะธงโจรสลัด
ไม่ใช่อีกด้านเออหัวเรือไปทางนู้นเออ
ด้านนี้เหรอ เฮ้ยด้านนี้มันใส่ไม่ได้อ่ะ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรออ่านั่นก็
อ๋อด้านนี้อะถูกแล้ว
อ่าใส่เสร็จปุ๊บ
ใส่ปุ๊บ
แล้วก็บิดบิดไปทาง อ๋อ
ฮะ
แค่นี้เหรอ เฮ้ยแล้วมันมีกุญแจนี่อีกกุญแจนี้
อ๋อนี่ฮะ
หรือว่าต้อง
เมื่อกี้บิดไปละแล้วก็บิดตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วบิดกุญแจอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่ะ
อ้าว
อะไรวะ
บิดแล้วมันจะต้องกลางสิ
เอามา
เดี๋ยวนะ หรือผมยังใส่ไม่สุดก็สุดแล้วนะ อ่ะลองไหม
เดี๋ยวลองอันนี้มีเสียงป่ะเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยว ขอลอง
อันเนี้ยแต่อันเนี้ย
แล้วก็บิดตรงนี้แล้วก็บิดตรงนี้ฮะ นี
อ๋อ
่
บทตรงนี้
อืมเฮ้ยบิดสองรอบ
ตอน บิดสองรอบ
บิดสองรอบ
แล้วชุดเกราะก็จะมา
เอาเหรอพี่เอกดูมันละ
เฮ้ยทำไมดูวะยังไม่ได้ดูเลย
โอ้โห
มัน10 ปีนะ
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
มันไม่ได้ดูเลย
มันเป็น10 ปีนะ
ไม่ละอันเนี้ยอ๋อ
เขาแฟนพันธุ์แท
อันนี้
แล้วอันนี้ต้องปิดไปอย่างนี้ด้วย
้
ใช
พอปิดเสร็จต่รงนี้ปิดเนี่ยเป็นห้าอันนี้เลย
อื
แล้วเราเล่นอะไรได้
อ๋อ
ม
มั่งเนี่ย
มัน
เหมือนมันจะเรียก
มีดึงออกมาแล้วบิดได้อีก
ดึง
โหมดอะไรไม่รู้อ่ะ บิดไปทางนี้เออน่าเป็นเสียง
BGM
ใช่ป่ะ
อ๋อใช่ไม่ตาย
ชาร์จไม่ตายแล้วยิงไง
อืม
ยิงยังไง อ๋อ
อ๋อ Final Wave Final Wave
แล้วก็มีไอ้ปุ่มตรงนี้กันหนึ่ง
เป็น final โอ้ยเดี๋ยว
ตรงข้างข้างมือถือเปล่าวะ
อ๋อมันให้กดไอ้นี่ไง BGM
ให้กด BGM เอออันบนหรืออันล่าง
ไหนอะ อันบนเหรอไม่เห็นได้เลยอะ เฮ้ย
แต่อันนี้ต้องเล่นติดติดกันนะครับติดต่อกัน
ไม่เห็นกดได้เลยอ๋อเนี่ย
เฮ้ยมันก็มีเสียงนี่
มันมีเสียงแยกกัน
อ่ะถ้ากดปุ่มได้ปะ อันบนอ่ะ เนี่ย
ก็เป็นเพลงไอ้นี่ไงมันเป็นเพลงของไอ้ตัวมือถืออยู่แล้ว
เปลี่ยนอีกได้ปะ
เสียงไอเดียเขาก็เลิศเหมือนกันนะฮะเนี่ย
อ๋อ ก็ ผม
ก็แปลว่าไม่ค่อยมีอะไรมาก
ก็มี ลูกเล่นมันตรงเนี้ยที่บิดสองครั้ง
ให้กลาง ให้กลาง
ตึงตึงแล้วให้เรือมันแตกมาเป็นเหมือน
เหมือนใส่เกราะอีกทีหนึ่ง
เขาเรียกอะไร เกาะอกใช่ปะ
เกาะอกของ ให้อาวุธของทุกคนนะครับ แล้วก็กลับมารวมอาวุธเล่นใน Figuarts
Figuarts อีก
ใช่
เอาอาวุธมารวมกัน
เอาอาวุธมาให้แต่ละคนถือ
อ่า
แล้วก็เอาแต่ละคนถือมาให้สีแดงใช้เป็นหนึ่ง
เป็นอาวุธรวม
อาวุธรวมชุดเกราะ
โอ้แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบมากเลยตรงนั้นว่ามันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะมันใส่ไม่ค่อยพอดีเห็นป่ะมันจะมีความแบบ
อ๋อ อะไร เออมันด็อกแท็กเพราะมันหนัก
มันน็อกแดกเพราะมันเป็นก้าน
เออ แล้วมัน
คือพี่ว่าเล่นนิดนึงแล้วก็วางโชว์เป็นเรือน้อย
เอออย่างนี้มันตั้งไปไม่ค่อยสวยเนาะ
<laughs>
ๆเออ
เรือน่ารัก
มัน
มันต้องวางข้างๆว่ะเรือต้อง
เหมือนเรือวันพีซ
เออ
วางข้าง
ใช่ใช่
เออคือวางเป็นร่างเรือจะดูดีกว่า
เนี่ยแล้วดูไอ้พอเสียบเข้าไปตรงเนี้ยมันก็แบบ
อืม
มันเออมัน
คลอน
มีโอกาสหัก
คลอน
กลัวอยู่
อืม
ถ้าเล่นไปเยอะๆถ้าเล่นแรงๆมากอาจจะไม่ work
อ๋อแต่มันน่ารัก
เออแต่ถ้าเป็นเรืออย่างเงี้ยเออมันก็เฟี้ยวดิ
เออถ้าตั้งอย่างเงี้ยสมมติตั้งอย่างงี้
<laughs> แล้วดูดิอันจิ้วนะ
กับไอ้เนี้ย เออตั้งกับไอเนี้ยเออโอเคป่ะ
<laughs> ถ้าสมมติมีที่วางมันก็จะเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่นะ เออมันก็จะอย่างเงี้ยนั่งตั้ง
เออ
อืม
คู่ก็โอเคแล้วก็มี
ก็สวยหรือไม่งั้น หรือไม่งั้น
ไอ้มไอ้อะไรนะ
ฉาก
cellular
อ๋อ
อ๋อ
หรือไม่งั้น
ต้องหมุดให้สุดฮะ
หมุนอีกที
อ่า
เออไม่นั้นก็ต้องตั้งอย่างเงี้ยเออตั้ง
เฮ้ย
อ่า
อย่างนี้ได้เฮ้ยเออ
เอ้ยมันตั้งได้ว่ะเอออย่างนี้ก็ได้
เอออย่างนี้ก็ได้
ก็สวยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่
อ๋อ นี้ต้องพับขึ้นมาหน่อย นี่ครับอุ้ยโทษโทษ
นะโอ้ยโทษโทษ
อ๋ออ่า
อ๋อพับให้มันเป็นถ้าเออ
พับไม่ให้มันเกะกะ
เอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดูดีอย่างนี้ก็ดูดีเหมือนเป็นป้ายโจรสลัดนะ
ก็อย่างนี้ก็โอเคเอ้ยอย่างนี้โอเคได้อยู่ เออเออเออเฟียวเฟียวถ้าอย่างเงี้ยได้แต่ว่าไอ้เป็นเรือแม่งก็ตลกไปนิดนึง
ใช่
นี่หมดแล้วใช่ไหม Memorial ของโกไคหมดแล้วนะ
ใช่ของอันเนี้ย หมดแล้ว
หมดนะ
ไม่หมดก็เป็นคีย์แล้วพี่ ถ้าไม่หมดเนี้ยเป็นคีย์
ไหนไหนมึงบอกว่าคีย์หมดแล้วไง
ไม่หมดแล้วพี่ก็อย่าไปเพิ่มสิแค่
อ๋อ
after โกไคก็พอแล้วพี่หรือพี่จะเอาดาบปืนเหรอหรือจะเอาทำหรือจะทำดาบปืนไป
เออ โอ้ โหพอละพอละพอละ
ขำๆไม่หมายถึงว่าทำไปในคลิปนี้ไปเลยเพราะมันสั้นอยู่แล้วนี่
อ๋อ ไม่สั้นนะ10 นาทีก็ตัดเหนื่อยนะ
แล้วเนี่ยเอาตรงเนี้ยมาหยิบเล่นแป๊บเดียวเอาไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
ก็ต่อไปก็ได้หยิบไม่ยาก
เอาดิเอาดิดิ
เนี่ยพี่หยิบมาเลย
หยิบเลยเหรอ่ะ
หยิบมาเลยนั่นน่ะ
ขอดาบ เอาอะไรมา โอ้
เอาอะไรมา
ความ
โอ้ใครมาเต็มเต็ม
เฮ้ย
ไม่ก็
มัน
ทำ
โอ
เป็นขอ้ง
เอาอะไรโอ๊ต
เนี่ย นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
มันเป็นของ
นี่ขนาดเท่าไอ้นี่เลยนะเท่าในหนังเลยนะ
เท่าในหนังนี่ครับ
อ๋อเออ
ตัวสีสวยเลย
โอ้ ใช้ได้
นี่ไง
โอ้
เป็นไรนะเป็นตัวสลัด
เนี่ยครับ
สวยสวยสวย
มันต้องค่อยๆไหมครับ
ไม่ธรรมดา
เออ
ไม่
แล้วมันมา
นี่
ธรรมดา
พร้อมกับคีย์
คีย์เปลี่ยนสีใหม่มีคนโดนหักหลังแล้วหนึ่ง
มีลูกเล่นด้วย
ไม่คือ
คือเนี่ยมันชอบทำเงี้ย
ไม่ก็มันไม่งั้นมันก็แถมมาไม่รู้จะแถมกับอะไรไง
คือถ้าแถมสีเดิมคนก็รู้สึกไม่อยากเนาะมันก็ต้องแบบ
มันก็เลยเป็นเมทัลลิกไปเลยอ่ะ
ไออารมณ์คนเก็บคีย์ก็อยากได้คีย์ metallic ก็ต้องซื้ออาวุธ
เออก็พยายามหาทางนะ
แต่บางคนไม่ได้อยากได้คีย์แต่อยากได้อาวุธ
อ่า
ก็ได้สองทางเลยถูกป่ะ
แล้วก็เด้งเหมือนกัน
เออ
และไอเนี่ยสติกเกอร์เห็นไหมเห็นสติกเกอร์ไหมมันจะมีความวิ่ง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 เห็นปะ เนี่ยเออมันจะเป็นฟอยล์ไงเห็นปะสวยกว่า
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อเออด้านหลังเป็นสติ๊กเกอร์เป็นวิงวิง
แลกกันกับอะไรป่ะ แลกกันกับว่ามันเป็นปืนเนี่ยมันไม่มีเสียงนักแสดงมันไม่มี BGM มันไม่มี
มันมีลูกเล่นอะไรไหมอันนี้
มันก็มีลูกเล่นอ่านคีย์อ่ะนี่คือเห็นป่ะพี่
สมมติเราคีย์ใส่
จะเห็น เนี่ยมันมีหลายสีเห็นป่ะ
อ่าเอามันเปลี่ยนสีสมมติเอา
อ่ะสมมติพี่เอาสีอะไร
pink pink pink
กดดีดมา
กดตรงไหน
ดีดมา
อ่า
นี้กดตรงนี้มาเด้งมาปุ๊บแล้วก็ใส่คีย์เข้าไป
อ๋อ
ปุ๊บ
แล้วก็
บิดแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อมันจะเป็นปืนของสีชมพูอ่า
เนี่ย สีเห็นไหมมันจะเป็นสีชมพู
อ๋อ
จากเดิมจะเป็นแบบนี้
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นชมพูด้วย
อ่า
จากเดิมจะเป็นอย่างนี้
เห็นไหม
แสงก็เป็นชมพู
เนี่ยแสงก็เป็นชมพู
กดทีนึงก็เปลี่ยนเป็นทีนึง
นี่เดี๋ยวพี่ขอลองเป็นสีเขียวดู
ยังไงดี มันจะทำให้ลูกให้เขาเห็นยังไงว่าเป็นสีชมพูเห็นไหม
เห็นละเห็นละเนี่ยเห็นละสีชมพู
ลองยิงดูพี่เออเดี๋ยวเป็นสีชมพูเออเห็นป่ะ
เนี่ย แต่สมมติว่า
ก็เปลี่ยนตาม
กดตรงไหนเด้งออกนะ
กดด้านล่าง ด้านล่างแล้วก็บิดมา
อ่า
บิดกลับ
ปุ๊บแล้วก็ดึงออกมา
อ๋อสมมติพี่สีเขียว
ปุ๊บ ชอบ
นี่
เสียบไป เสียบแล้วบิดก่อน
เสียบถูกด้านก่อน
ปึ๊บบิด
ปึ๊บเสียบเดี๋ยวเสียบตรงไปก่อนเสียบลงไปแล้วก็บิด
อ๋อเสียบลึกก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยดันลงมา
อ๋อ
แล้วก็ไฟอยู่ด้านนี้
อ๋อ มันจะเป็นสีเขียว
พี่ก็ยิง
แล้วถ้ายิง
อ๋อโคตรเท่เลย
เห็นป่ะนี่เป็นสีเขียว
เนี่ยเป็นสีเขียว
เสียงมันนุ่มขึ้นนะ
เสียงมันเอาแล้วเอาเขายิงกันแล้ว
อ๋อ อ้าวของพี่เอก
ของพี่เอก
ตอนนี้นี่คือลูกเล่นปืน
ปืน
นี่ลูกเล่นดาบ
รู้สึกเสียงปืนก็ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือน
ก็มัน
แต่ละ
นิ่มขึ้น
คนอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวทำให้ดู
ดาบ ไฟตรงนี้มีปะ
มี
มี
มันไฟมันจะขึ้นถึงแค่ตรงนี้
มันจะขึ้นถึงปลายดาบ
มันจะไม่ขึ้นถึงตรงนี้เพราะว่ามันทำใส่แค่ตรงนี้เอง
อ๋อ
โหมันดีกว่าอย่างอื่นละเอาแล้วเอาแล้ววิธีการเล่น
แล้ววิธีการเล่นก็คือเหมือนกัน กด ให้มันเด้งขึ้นมา
ปึ้ง
แล้วก็เสียบคีย์ลงไป
แล้วก็ใส่คีย์ลงไป
แล้วก็หมุน
บิดแล้วก็เอาลงไป
แล้วก็ลงไป มันเป็นไฟ Final Wave เห็นปะสีมันก็ขึ้นตรงเนี้ย
อ่าอ๋อมันจะเป็นสี
มันก็จะเป็นไฟนะมันเป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เป็นสีน้ำเงิน
เอาถ้าเอาสีเหลืองใส่ก็จะเป็นสีเหลืองป่ะ
ใช่ โอ้เสียงนาน
มันมีปืนไม้ตายอะไรอย่างนี้ป่ะ อ๋อ มันติดสองด้านนะ ไฟมันมีสองด้าน
อ๋อถ้าเด้งออกมาแล้วมันจะไม่มีนะฮะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเราเด้งออกมา
ก็เปลี่ยน
อ่า
ถ้าเอาลงไป อ๋อมันจะเป็นสีขาว อ๋อมันจะเปลี่ยน
ครับไล่สี
นี่ครับเป็นสีเหลือง
สีไปเรื่อย
แต่นี้ก็จะเป็นสีตามในคีย์
ๆอ๋อ ของมันต้อง นี้ พี่เอก
เอามีคนมือสั่นครับผมไม่รู้
นี่
ผมแค่เห็นคลิปมันสั้นเฉยๆก็เลยแบบอันนี้ลูกเล่นมันไม่เยอะไงแต่ว่า
อ่า เออมันไม่เยอะแต่ว่า
มันแค่มีความ ได้อารมณ์ได้แบบสมจริงขึ้นมา
ที่บอกอ่ะ บางคนอยากได้ถ้าอินกับโกไคมากเนี่ยไอ้นี่คืออาวุธขนาดเท่าของจริง ในโกไค
ใช่ ใช่
นะ
เซตอะไรนะฮะ Memorial
ได้ครบเลยนะ Memorial
Memorial
จะได้มีความทรงจำที่ดี
เอาผมจัดให้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ไหนๆก็รีวิวแล้วก็ต้องเอาให้ครบเลยใช่ไหม หมดตัวแล้วตอนนี้คือขายไม่ออกอะ
แต่
ขายของไม่ทันแล้ว
ในทีวีซีรีส์อะครับ
อ่า
ก่อนที่เขาจะใช้เนี่ยครับ
อืม
เขาก็จะ มีการ ใช้เท่ๆเขาก็จะเอานี่มาปะทะกัน
ปะทะกันได้อ๋อ
แต่อย่าไปขูดเยอะพี่ <laughs> เพราะว่า พี่เดี๋ยวมันเป็นรอย ไม่ใช่คือตรงนี้มันมีสีไง
มันอินมันอินมันอิน
อ๋อ
มันมีสี
มันอินมันอิน
อย่าไปขูดเยอะ
พี่เอกอิน
มันอินมันอิน
ไม่เป็นไรถ้าเราจะเอาเราเอาอะไรใสแปะไว้ก่อนแล้วก็จะได้เล่นได้อารมณ์
เออ ได้ได้
ปึ้งอย่างเงี้ย
ได้
บางตอนเขาก็ไปกระแทกกับเพื่อนเขานะ กระแทกกับเพื่อนปึ้
อืม
อ๋อคือในหนังคือมันจะ
ง ในหนัง
กระแทกชนกันเอาลองพี่เอกเราใช้มือบังไว้
อ่า <laughs> มันมีหลายตอนมันมีหลายอย่าง
เราใช้มือบัง เอาเหมือนว่ากระแทกพี่เอกเอามือบังไว้หน่อย
ถ้ายัง
อ๋อ
ไงยังไง
แค่พี่เอกเอามือบัง
เอาไง อ่ะ
กระแทก อ่า
อ๋อแล้วพี่ก็ใช้อันนู้นผมก็ใช้อันนี้
เออใส่
แล้วก็
คี
นี่เดี๋ยวว่าในเรื่องมันจะมีช่วงหนึ่ง <laughs> ที่สี
มีอะไร
มันเหมือนผมไม่แน่ใจว่ามันคือเซ็นเซอร์เดียวกันหรือเปล่ามันจะมีอันเนี้ยใช้ปืนสีอันนี้และอันนี้กดพร้อมกันคือกดเล่นพร้อมกันอ่ะ
แล้วมันมีเสียง
แล้วมันจะเหมือนมันลิงก์กันอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วอย่าเพิ่งกดลงไปนะ
อ่า แล้วไง
แล้วเดี๋ยวพี่กับพี่เอกดันลงพร้อมกัน
หนึ่งแล้วมันจะอ่านรู้เรื่อง
ดันลงพอ
หนึ่งสองสาม
แล้วอันนี้มาแล้วยิงพร้อมกัน ไม่รู้มีเสียงอะไรเพิ่มเปล่า อย่าเพิ่งไปกดเพิ่มอะไรเพิ่ม ไม่รู้ว่ามันเหมือนมีลิงก์อะไรผมจำไม่ได้มันจะมีตอนหนึ่งที่เหมือนมันใช้สองอันเล่นพร้อมกันอ่ะใช้ท่าไม้ตายคู่กันอ่ะ
อ๋อมันใช้คู่กันเหรอ อ๋อเดี๋ยว
แต่ผมมันไม่แน่ใจ
อาจจะมีลูกเล่นก็ได้นะแต่เราถ้ารู้อะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ดี
แต่ผมไม่แน่ใจ
งั้น เดี๋ยวก็ต้องมีหอก
ออกอะไรอ่ะไม่ออก
ใช่ไหม
ของโกไคซินเวอร์
ออก
ยังไม่ออกเลยวันนี้
อ๋อเดี๋ยวก็มา
ยังไม่ออก
เดี๋ยวก็มา
ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว กระแสไม่มาบันไดไม่ออก
โอ้โหเท่ครับเท่เท่เท่
ก็
ก็ประมาณนี้
เท่เท่
นะเพิ่มไปอีกไม่กี่นาทีเอง
นะ
จะได้แบบ complete โกไคเจอร์อะไรเงี้ย
เท่ไหมเอาไว้ โกนหนวด
นี่คือ complete ของชุด Memorial Gokaiger
Memorial
ใช่
เอาละครับไม่เป็นอันถ่ายคลิปแล้วครับเล่น
โอเค อันนี้เพลินละปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นไปยิงกับฟันกัน
เพลินแล้ว นี่
โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราได้ที่ช่อง
robocafe
และ
และ
Kyozaki ทอยครับผม
ครับผม
สวัสดีคร
ครัับเอาที่เขาสวัสดีครับ
บ